ครับสวัสดีครับบรรยากาศสไตล์ ธนากรได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับอ่า F บ้าน F อ่า เอฟ ซี นะครับที่อ่าทำโรงงานไส้หมูนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูด้วยกันนะครับ ว่ามีขั้นตอนทำยังไงบ้างนะครับเนาะก็โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ไส้หมู
ก็อันนี้คือใส่หมูมันอันนี้
อันนี้ไส้หมูที่เราไปเฮ็ดไส้กรอกอีสาน ไส้อั่วกุนเชียงครับ
ครับ
ไส้หม่ำครับ ถ้าถ้าลูกค้าสนใจก็นี่แหละ คือผมเป็นโรงงานผลิตนะครับ
อ๋อ
ก็อันนี้บ่แม่นไส้นำเข้านะ เป็นไส้ไส้ในประเทศนะครับ
ใส่ในประเทศเนาะ
ครับผม ไส้ในประเทศเราเราผลิตอยู่นี่ครับ
นะครับ เห็นนะครับเนาะอันนี้คือจัดเตรียมส่งแต่ก็เป็นถังนะครับใส่ใส่ใส่ถังนะครับเนี่ย
ครับ ครับแต่ว่าเจ้านี่
เจ้านี่นะ
เจ้านี่เพิ่นเพิ่นให้ใส่กระสอบ อันนี้สิไปพม่าครับ ไปเมไปแม่สอดครับ
โอ้ไปพม่า
อันนี้เอออันนี้มันจะมีไปแม่สอดอ่าสามถังแล้วก็ไปนครพนมอีกสามถังครับ
อ๋อนี่แหละครับคืออ่าธุรกิจของ
ครับ ไปนครพนมเพิ่นเพิ่นก็ส่งไปลาวอีกเทื่อนึงนะครับแม่สอดเพิ่นก็ส่งข้ามไปพม่าครับ
อ๋อ อ๋อครับครับ
แต่ว่าอันช่วงนี้เมื่อก่อนเคยส่งเป็นถัง แต่ว่าอันนี้มันเป็นโควิด มันก็เลย
เป็นโควิดก็เลย
การเอาขามันลำบากเนี่ยมันยุกหนักเนี่ยเพิ่นว่า
เอ่อ
เพิ่นก็เลยให้เป็นกระสอบไปนี่แหละครับ
เป็นกระสอบไปนะครับเนาะแต่ว่าอ่าสะดวกในการขนย้ายนะครับเนาะก็คือนี่แหละครับ
อาครับ อืมเออสะดวกในการขนส่งครับ
เอ่อนี่ก็คือเจ้าของนะครับ คือเถ้าแก่นะครับเนาะอ่าจันทร์สวรรค์นะครับเนี่ย
ครับ ครับ ถ้าสนใจอยากไปเฮ็ดไส้กรอกอยากเฮ็ดธุรกิจไส้กรอก
คือเป็นบริษัท ก็
แบบนี้ถ้าต้องการสูตรไส้กรอกแบบนี้ครับผม
อ่า
ก็ก็ก็บอกได้ครับผม แล้วผมก็ส่งไส้ให้ก็สอนวิธีการทำไส้กรอกอีสานแบบนี้ครับ
อืม อืม
ไส้กรอกทำกุนเชียงแบบนี้ครับ
อืมคืออ่า
ก็ซื้อไส้เพราะว่าไส้เราส่งทั่วประเทศอยู่แล้วครับผม อาจจะส่ง
อ๋อ
ถ้าจำนวนน้อยก็ส่งเคอรี่แหน่ส่งอ่าไปรษณีย์แหน่เคอรี่ส่วนมากก็สิเป็นเคอรี่แหละซุมื้อมันมันเร็วเนาะ
ครับ
แต่ว่าก็คันเป็นจำนวนถังก็เราก็ส่งแบบอ่ารสพขนส่งสายสองสายห้าแบบนี้นะครับ
ครับ
แต่ว่าอั่นคันเราไปส่งได้เองเราก็ถึงจังหวัดใกล้ใกล้แถวสระกงสระแก้วโคราชเขาจำนวนแหน่เป็นถังแหน่ครึ่งถังแหน่ก็ปราจงปราจีนหมู่นี้เราก็แล่นไปส่งให้ภายในกรุงเทพคือเราบริการส่งให้ฟรีนะเราบ่ได้คิดค่าเงินนะครับ
เออ ครับ
ส่งให้ฟรีเบิดครับ
ครับผม
บ่ได้คิดค่าใช้จ่าย
เออ
ราคาเราก็ขายราคาต่ำกว่าบ่อนอื่นอยู่แล้วนะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ต้นทุนเราผลิตเองคันเราคันเราเอาเป็นไส้นำเข้านี่ มันสิแพงนะครับ
ครับ
ไส้นำเข้า นี่แหละการทำผลิตแล้วเราก็บรรจุถังบรรจุถังเขาก็
อืมอ่าไปเบิ่งนำกันเลยนะครับเนาะว่าอ่าขั้นตอนเขาทำยังไง
แต่ว่า ตู้นี้มันก็ <coughs> เลยมันก็บางเลยแหละเพราะว่ามันก็ขาย ออกไปในเบิร์แล้วนี่ก็เหลือที่เป็นชุดนี้ เป็นถังนี่ก็นี่เป็นสายยาวนี่สายยาว
อ๋อนี่ใส่ยาวป่ะครับเนี่ย
ครับผมมันจะมีสายยาวหกสิบห้าเมตร
อืม
อันนี้หกสิบห้าเมตรที่เขาเฮ็ดไว้หกสิบห้าเมตรครับ ถ้าใครต้องการเก้าสิบเมตรก็มีเก้าสิบเมตรแต่เขาส่งอยู่สี่หมื่นกว่าบาทหกสิบห้าเมตรเขาก็ส่งอยู่สามหมื่น
อืม
ถึงสามหมื่นสองแล้วแต่สถานที่นะครับ ถ้าห้าสิบเมตรเขาก็ส่งอยู่สองหมื่นกว่าบาทครับ มันก็แล้วแต่ เอ่อกำลังของลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ ของเขาก็มีทั้ง
อ่ะ
ใส่เงาใส่สั่นมีทั้งหลายไส้ครับผม
อ่าอันนี้คือถ้าอยู่ในถังนะครับเนาะก็คือ
ครับอันนี้อยู่ในถัง
ก็ก็คือส่งในส่งในประเทศนะครับ
อ่า
อ่าส่งครับ
อันนี้อันนี้ก็คือหมายถึงว่าที่เขาเฮ็ดเป็นพวงแล้วนะครับนี่ ตัวนี้ก็ใส่หกสิบห้าเมตรนะครับ
อ๋อนี่ อ๋อนี่เป็นพวงนะครับใส่
นี่ก็พวงใหญ่ครับผมนี่ช่วงไว้ให้ไปล้างเกลือออกก็ยัดใส่กรอกลง
อื
ไปล้างเกลือก็ยัดใส่กรอก
มอ๋อ อ๋อนี่ที่ทำเป็นใส่กรอกกันมาเนี่ย
ครับผมที่ทำเป็นเป็นที่เขาเอาไปยัดใส่กรอกนะครับ
อ๋อที่เขายัดใส่กรอก
เขาล้างออกแล้วก็ไปยัดใส่กรอก
อ๋อนี่นะครับ
อีสานบ้านเฮาก็ส่งเกือบทุกจังหวัดพู้นล่ะครับบางเทื่อเฮาก็
อืม
อยู่นี่เฮา เฮาก็ส่งให้พ่อค้าคนกลางเขาไปขายต่ออีกทีนึงก็มีหลายครับที่แล่นอยู่ต่างจังหวัด
อ๋อครับ
ก็มีเบิดล่ะครับชลบุรีอย่างเขาก็มารับอยู่นี่แหละครับพวกที่เขาไปขายครับ
ครับ อ่า
แต่ว่าคืออย่างราคาขายที่เขาเอาจำนวนหลายเขาสร้างน้ำเฮาเดือนนึงอาจจะหลายถังแบบนี้
ครับ
เขาปกติเขาส่ง ลูกค้าเขาเนี่ยเขาสิส่งถังละสามหมื่นถ้าเป็นถังที่แม่เขาส่งสองหมื่นหกแบบนี้แต่เขามารับอาจจะบ่ถึงมันก็สิได้ลดอยู่ประมาณสองสามพันบาท
อืม ครับ
เขาสร้างเทื่อสี่ถังห้าถังแบบนี้นะครับ
อืม
เขาสร้างจำนวนหลาย
อ๋อ เขาสั่งจำนวนหลายแล้วถังละถังละเท่าไหร่ก็ถังละสามหมื่นบาท
ครับ อันนี้ถ้าเป็นหกสิบเมตร หกสิบห้าเมตรนี่นะตัวนี้ จะเขาเขาเขาส่งอยู่สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาทอ๋อเนี่ยครับคือถัง
ครับ ตัวถังหนึ่งครับ
ถังถังใหญ่ต่อถังนะครับเนาะ
ถังหนึ่ง มันจะมีถังรูปแบบนี้แล้วก็มีถังแบบนี้แต่ว่าคือถังแบบนี้มันไม่ค่อยมีแล้วตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีหลายเขาก็เลยจำเป็นได้ซื้อถังพวกนี้มาใส่
อืม ครับ อืม ครับ
ครับแต่ถังพวกนี้เขา มันต้องนำเข้าบ้านเขามันบ่มีผลิตขาย
อืม
มันต้องมากับ มาจากจีนถังพวกนี้เขาต้องซื้อเกลือเข้ามาซื้อเกลือเข้ามาแล้วเขาก็ เอาเกลือมาใส่พร้อมแล้วก็เอาถังนี้ใส่ใส่พร้อมครับ
อ๋อ
ในขั้นตอนใส่หมูกะ ใส่หมูมันก็สิมีเห็ดกุนเชียงเห็ดหม่ำเห็ดอั่วเนาะ
ครับ
ครับภาคเหนือเขาจะต้องการเห็ดอั่ว ภาคอีสานเขาก็เป็นไส้กรอกอีสานลูกละบาทลูกละห้าบาทสิบบาทสมมติอย่าง อัน คุณโรงงานกุนเชียงเนี่ยก็สิใช้ทั้งใส่คอลลาเจนใช้ทั้งไส้หมูตัวนี้
ครับ
แต่ว่าคันใส่ไส้หมูตัวนี้มันก็สิแซ่บกว่าคอลลาเจนคอลลาเจนนี่ เขาไปเฮ็ดไส้กรอกอีสานบ่ได้เพราะว่าคอลลาเจนนี่เวลาเขาไปย่างมันแตก
อ๋อครับครับ
เออเวลาเขาไปย่างมันสิแตกแต่ว่าคันคอลลาเจนเนี่ยมันเหมือนกับพลาสติกเนาะมันแต่ว่าอันนี้ไส้หมูแท้นี่เขาไปเฮ็ดไส้กรอกอีสานไม่ย่างมันบ่แตกเพราะมันโดนมันเด้มันสิบ่แตก
ครับ
นอกจากเขายัดไปแล้วแล้วเขาไปอบ ไปอบเหมือนกุนเชียงน่ะหรือว่าเขาไปนึ่งเป็นนั่นน่ะเขาย่างมันบ่แตกครับ
อืม นี่แหละครับ
ขั้นตอน
นี่นะครับเนาะนี่คือ
เนี่ย ครับ
เอ่อจับได้แล้วครับว่าเป็นยัง
ได้ได้ได้ครับผม
อันนี้คืออันไหนครับเนี่ย
ครับ
โอ้คล้ายๆเป็นเส้นนะครับเนี่ย
ครับอันนี้เขาขายอยู่ขายปลีกกับตัวนี้กับ ตัวนี้เขาขายอยู่ร้อยแปดสิบบาทครับใส่ยาครับผม
ร้อยแปดสิบบาทโอ้ โหคุ้มค่าเลยครับเนี่ย
อันนี้ราคากะราคาถูกสุดแล้วครับผมราคาย่อมเยาแล้ว
บ่แม่นน้อยๆนะครับใหญ่ครับ
เออใส่สวยครับเนี่ยมันสวย
ใส่งามครับก็ดี
ครับ
นี่คือไส้กรอกอีสานเนาะอันนี้คือเขาเธอไปไส้กรอกอีสาน
ครับผม เออเวลาเข้าไปเขาก็ล้างน้ำหลายๆน้ำออกเพราะว่ามักเกลือคันเขาล้างสมมติสูตรเขานี่คันเขาล้างน้ำบ่ดีมันสิกลายเป็นเค็มนะ
เอ่ อ ครับแม่น
เขาเขาเขาเคยปรุงสูตรเขาปรุงในเครื่องเนี่ยคันเขาบ่ล้างตรงนี้ดีเขาล้างน้ำน้ำสองน้ำนี่มันสิมันสิเค็มเพราะมันหมักเข้าไปในไส้แล้วนะ
อืม ครับ ครับครับ
มันสิอยู่ในน้ำครับอันนี้สมมุติว่าคันบ่เฮ็ดคันเขาเอาไปแล้วเขาบ่เฮ็ดคันเขาบรรจุอยู่ในถังหรือเขาใส่กระติกไว้หรือว่าอยู่ในอุณหภูมิความเย็นในห้องมันแบบนี้นะ
อืม ครับ ครับ
เขาบ่ต้องมาตากแดดคันตากแดดปั๊บนี่มันสิแห้งโลดเด้
อืม แม่นบ่ครับ
แม่นครับเกลือมันแห้งโลดครับ
อ๋อ
เพราะว่าคันมันคันมันโดนน้ำหลายมันก็ขึ้นราขึ้นรามันก็เป็นดำเป็นจุดไส้หมูมันจะเป็นลักษณะบางคนนี่เขาสิว่าไส้เทียมบ่มันก็บ่แม่นไส้เทียมครับอันนี้คือเป็นไส้หมูแท้ครับ
ครับ ใส่หมูแท้นะครับเนาะ
เออแต่เฮามารีดสมัยก่อนเขาสิใช้ไม้ไผ่ขูดผู้เฒ่าเนาะสมัยตะกี้เฮาเคยยังน้อยนะ
อืมครับ อืมแม่น
ใช้มีดขูดเอาแบบนี้นะเพิ่นสินั่งขูดแต่ว่าสมัยมื้อนี้มันใช้เครื่องแล้วครับ
ครับ ครับแบบนี่ครับนี่เนาะ เรามาดูการทำงานของชิ้นส่วนนะครับของชิ้นส่วนของหมูนะครับ นี่ครับว่ามีอะไรบ้างเด้อพี่น้อง นี่คือไส้หมูนะครับ
เป็นพวงนี้
นี่ครับ
วัดเป็นพวงนี้เลย
ไส้หมูนะครับไส้หมูที่แปรรูปนะครับนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับนี่ โอ้ อันนี้คืออ่าที่เอาไปเฮ็ดพวกไส้กรอกใช่ไหมครับ
ครับ
เอาไปทำไส้กรอกตรง
ทำไส้กรอกทำไส้อั่วทำไส้หม่ำ
อืม
ทำกุนเชียง นะ
อืม
ไส้เออไส้เส้นเดียวทำได้สี่อย่าง
เส้นเดียวใช่ไหมพี่แดงโอ้สี่อย่าง
ครับ เราจะไปทำไส้กรอกอีสานก็ได้
อ่าทำเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
จะไปทำไส้อั่วก็ได้ทำไส้หม่ำก็ได้
เฮ็ดไส้กรอกอีสานนะครับคือ
ครับ
เอ่อขั้นตอนคือที่เขาเพิ่นเอ่อพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นรับไปเนี่ยก็คือมาทำไส้กรอกอีสานนะครับเนาะที่เป็นลูกน้อยๆหรือว่าสิเป็นแบบ
ครับ ครับ ลูกละห้าบาทสิบบาท
อ่าลูกละห้าบาทสิบบาทหรือเอ่อไส้กรอกที่เป็นอ่าเม็ดท่อนท่อนนี้ปัวมือเนี่ยครับเนาะคือไส้กรอกอีสานลูกละบาทนะครับแบบนั้นแหละ
ครับ เออลูกละบาท ครับ
แบบเป็นไส้ที่สดๆไส้จริงๆนะครับ
ไม่ใช่หมูแท้ไส้หมูแท้ไม่ใช่ไม่ใช่คอลลาเจนไม่ใช่เทียม
ไส้หมูแท้เลยนะครับเนี่ย นะครับ นี่สไตล์ธนากรการันตีได้ครับไส้สดๆเลยครับนี่สดไม่ใช่ไส้เทียมนะครับไส้สดๆเลยนะครับนี่
แล้วเราหมักเกลือมันแห้ง
อ๋อครับผม
แต่บางคนอาจจะเข้าใจเป็นเป็นไส้เทียมแต่ไม่ใช่มันเป็นไส้หมู
อ๋อ อ่านี่นะครับคือพนักงานของที่นี่นะครับของอ่าเถ้าแก่เขานะครับ นี่นะครับคือทำเหมือนดูไกลๆเหมือนเส้น อ่าเชือกเหมือนอะไรนะครับอย่างอย่างสวย
เป็นก๋วยเตี๋ยว
<laughs> เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะที่เราทำมานะครับนี่ครับดูเลยครับนี่ นี่ครับ ยุคโควิดครับผมนี่แหละคือโรงงานของอ่าเฮีย จัน ทารานะครับผม นะครับคือบริษัทจันทารานะครับ
จันทร์สวรรค์
เออจันจันจันสวรรค์นะครับ <laughs> ไม่ใช่จันจันสวรรค์นะครับเนาะ นี่นะครับคือ อ่าขั้นตอนนะครับที่เราเอามาจากเอ่อ ข้างในนี้เนาะพี่น้องดูในจากถังนะครับ คืออันนี้เกลือนะครับ เกลือที่หมักนะครับ ผมเนี่ยเป็นเกลือที่หมักนะครับเนี่ยแล้วก็ อันนี้เกลือจากไหนครับเนี่ยเกลืออะไรนะครับเขาเรียกว่าเกลือ
อันนี้เกลือ เกลือที่เป็นกระสอบเรามาเทนี่ไว้ แล้วเราออกจากกระสอบเนี่ยกระสอบ
อ๋อ
เกลือมันเป็นเกลือ ในสมุทรสาครเราแหละครับเกลือ
อ๋อ
สมุทรสาครเกลือมาจากพิมาย
อ๋อเกลือมาจากที่มา
อำเภอพิมายโคราช
อืมนี่แหละครับ
เกลือตัวนี้ที่เราเอามา
คือหมักคือเกลืออย่างดีนะครับเนาะ
หมัก ครับผมเกลือเม็ดไม่ไม่ใช่เกลืออะไรนะเกลือเนี่ยเกลือเป็น
คือ
นี่ไอโอดีนอ่ะเกลือเป็นเม็ดแรบๆเนี่ยเม็ดเนี่ยเกลือเกลือตัวนี้นะบางบาง
เออ ใช่ใช่
ไอ้ที่อ่าง พวกพวกอ่างอาบน้ำพวกไอ้พวกอะไรนะพวกพวกเป็นพวกว่ายน้ำหรือว่าเขาไปใช้กองเป็นโรงงานน้ำอ่ะ
อืม
เขาก็ใช้เกลือตัวเดียวกัน ไปผสมไปไปกองอ่ะใช้เกลือตัวนี้
อืม
ที่ที่โรงงานน้ำโรงงานใหญ่ๆโรงงานผลิตน้ำอ่ะ
เออ
เขาก็เอาเกลือตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อครับผมครับ
เขาก็เอาเกลือเกลืออันนี้เหมือนกันเออบางคนสระว่ายน้ำอย่างเนี้ย
อืมอืมอืม
สระว่ายน้ำก็ใช้เกลือตัวนี้เหมือนกัน
อืม
ใช้เกลือตัวนี้ลงไปในสระว่ายน้ำก็ใช้เกลือตัวเดียวกันอันนี้เรามาหมักอาหารหมักพวกไส้หมูก็ใช้เกลือตัวนี้
อ๋อ อืม อ๋อเกลือไอโอดีน
ความชื้นมันจะความชื้นตัวนี้มันจะน้อยกว่าที่ความเกลือเรากิน แต่ว่าเกลือมาจากตัวเดียวกันแต่ว่าเขาจะทำเป็นเม็ดแรกกว่าเป็นเม็ดเล็กๆอย่างเนี้ยเรากินได้อย่างเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ก็ ไม่เหมือนเกลือที่เรากินที่มีความชื้นนะ
ครับที่เรากินนะมันมีความชื้นแต่อันนี้มันจะมีความชื้นน้อยกว่าเพราะเราต้องการหมักอาหารให้มันแห้งเร็วอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ครับ
หมักอาหารให้มันแห้ง เนี่ยพอพอนั้นแล้วก็คือเราเวลาเรามัน
อ๋อ
เรารีดไส้หมูมาเราก็มาหมักเกลือ
อืม
มาหมักเกลือให้มันแห้ง แล้วก็ใส่ตะกร้าไว้ใส่ตะกร้าแล้วมันก็มันก็จะแห้งลงแบบนี้
อ๋อมาตรง อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ครับ ถ้าเป็นไส้เทียมนะมันจะไม่ต้องใส่เกลือมันจะเป็นหลอดๆเป็นหลอดๆเป็นไส้เทียมเขาเรียกไส้เทียมไส้คอลลาเจน
อ๋อ
อ่าแล้วพวกไส้เทียมจะทำเกี่ยวกับพวกฮอทดอกอะแต่อันนี้จะทำเกี่ยวกับไส้กรอก ไส้กรอกทำกุนเชียงทำไส้อั่วทำไส้หมากอย่างนี้
แกะเลยนั่นนะแกะเลย
ครับ
ครับ
อ๋ออันนี้ลากออกมาเท่าเท่าละเศษละมัดครับเนี่ย
ครับ
อ่ะแยกแยกบอก
ครับอันนี้ เอ่อวิธีสองอย่างจะลายน้ำวัดตอนลายน้ำแล้วก็วัดตอนแห้ง
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่าคืออันนี้เราจะวัดตอนแห้งคือมาตรฐานคือเราวัดตอนแห้งอย่างนี้จะมามาตรฐานเราวัดเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ก็อันนี้ก็ วัดสิบห้าเมตร อันนี้ วัดต่อๆกันในพวงหนึ่งอย่างนี้
อืม
เราลูกค้าต้องการเก้าสิบเมตรเราก็วัดให้เก้าสิบเมตร ลูกค้าต้องการหกสิบห้าเราวัดให้หกสิบห้าเมตร
อ๋อครับ
อย่างนี้
เอาออกแล้วนะ
ก็ใช่หมูหมักเกลือนี่
ไอ้สั่นนั่นเอาออก
เราขายเป็นกิโลหรือเป็นเมตร สองอย่าง
อืมขายเป็นกิโลและเป็นเมตรใช่ไหมครับ
ถ้า ครับผมบางคนก็ต้องการให้มันเป็นกิโล เราก็วัดกิโลหนึ่งกิโลนี่ก็ในหนึ่งในในนี้
อืม
ก็หกสิบห้าเมตร
เอาไว้ใส่ไอ้สั่นไอ้ที่สีมา
แล้วก็เราก็หมักเกลือเพิ่มเติม
อ๋อ
อันนี้มันอยู่ได้นานนะอยู่ได้เป็นปีสองปีอ่ะ
อ๋อเป็นปีสองปีเลยนะครับ
ถ้าเราทุนแล้วไม่ใช้ไม่เป็นไรมันถ้ามันอยู่ลักษณะแบบนี้แล้วหมักเกลือขนาดนี้แล้ว
เรือร้อยสาม
แล้วอยู่เกลือขนาดนี้มันจะอยู่ในความอยู่ในถังเนี่ย
อืม
แล้วมันจูลงไปในถังเนี่ย มันจูลงในถังเนี่ย
อ่า
มันจะอยู่ได้เป็นปีเลยไม่เน่าไม่เปื่อยไม่อะไรอย่างเนี้ย
ไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับผมแล้วเวลาตอนจะทำก็
อืม
เอาไปแกะแกะแล้วล้างน้ำระยะเลยยัดเนี่ย
อืม
มันก็จะเป็นรู มันก็จะเป็นรู
อืมอ๋อมันจะเป็นรู
ครับรูที่พอเราล้างพอมันโดนน้ำจะพองขึ้น
อืม
พองขึ้นแล้วมันก็จะจะพอง แล้วมันก็เป็นรูของมัน
อ๋อ
ครับมันเป็นรู
อ๋อเป็นรูอย่างนี้ถ้าถูกน้ำจะพองขึ้นเนาะ
ครับ ครับ แล้วถ้าถูกน้ำแล้วก็กรอกน้ำเข้าไปข้างในนี้มันก็จะเป็นอันนั้น
อืม
อันไหนก็
ขึ้นมา เดี๋ยว
สยาม บ่ได้มันบ่ได้มีสยามมันมีแต่สยาม
อืม
อืม
นี่คือคนงานของเอ่อเถ้าแก่นะ
นี่เอาใส่
แก่จันนะครับ
อันนั้นเราออกมาเฮ็ดผ้าก็ได้ใส่ไอ้สั้นกูนั่นมาเปลี่ยนใส่ใส่สั้นก็ได้ อืม ม่อม แล้วผ้าครับผมไม่ให้คุณเกียร์ได้มันละเอียดนะ น้ำไม้แผ่นผ้านะ โอ้ลังห้องนะห้องเครื่องปั้นผ้านะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สไตล์ธนากรด้วยนะครับ อยากได้โชคลาภก็ตามมาที่ช่องเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ผมผู้บ่าวก้อนคำเนาะครับผมฝากช่องผู้บ่าวก้อนคำเนี่ยผู้บ่าวก้อนคำ Channel ถ้าสนใจก็เข้ามาในช่องฝากกดกระดิ่งกด Subscribe
กดไลค์กดแชร์
เอ่อให้ผู้บ่าวก้อนคำในเด้อผู้บ่าวน้องใหม่ครับผมเพิ่งเปิดช่องใหม่
อืม
ก็ตอนนี้ก็ขอฝากนำเอ่อบรรดา
อืม สไตล์ธนาเอ่อแฟนคลับสไตล์ธนากร
เอ่อแฟนคลับทุกทุกท่านแหล้วเนาะครับผม
อืม
เอ่อ
แฟน
สนใจอยากเบิ่งวิธีเลี้ยงไส้เดือน วิธีเฮ็ดไส้กรอก วิธีเฮ็ดไส้หมู ต้องการไส้หมูเอาไปขาย ต้องการไส้กรอกไปขายอย่างนี้ก็
เอ่อ
อ่าติดตามช่องของผู้บ่าวก้อนคำนี่แหละครับผม Channel ครับผมก็ฝากไว้นำเด้อครับพี่น้องทุกคนครับผม
อืม สำหรับบรรยากาศสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ